หลับอีกแล้ว
มีแมวทั้งหมด 24 ตัวเลยนะคะทุกคนแล้ว
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็หญิงนะคะสำหรับใครที่ใหม่กับ channel นี้นะคะ ก็ชื่อหญิงนะคะอายุ 20 ปี แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้หญิงจะพาทุกคนไปดูคาเฟ่แมวนะคะที่เมือง Leeds นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แมวที่หญิงอยากไปมากๆ แล้วหญิงก็ยังไม่ได้ไปสักทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูคาเฟ่แมวแล้วก็ จะพาไปชมบรรยากาศในเมืองด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็ขำๆเนาะสำหรับใครที่แบบว่างก็อยากรู้ว่าประเทศอังกฤษมันหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าเมืองนี้ที่หญิงอยู่เนี่ยมันเงียบมันเสียงดังมันวุ่นวายขนาดไหน แล้วคาเฟ่แมวมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็ต้องตามไปดูกันเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวหญิงนัดเขาไว้ตอนบ่าย 2:30นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยง 43 เดี๋ยวก็อีกชั่วโมงหนึ่งหญิงก็จะไปนะคะ เราไว้เจอกันที่คาเฟ่ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็คือมีความสุขมากค่ะ มีแมวอยู่ข้างๆ เดินเข้ามาก็คือมีแมวอยู่เลย แล้วก็เมื่อกี้สั่งชาไปนะคะทุกคน จริงๆร้านนี้มีขนมด้วยแต่ว่า คงไม่ได้กินขนม Hello Hello คือเมื่อกี้ถามพนักงานนะคะ เขาบอกว่ามันมีแมวทั้งหมด 24 ตัวเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีแผนว่าจะเอาแมวมาเพิ่มด้วยเอ้ยตัวนั้นน่ารักเดี๋ยวถ่ายรูป ตัวนั้นก็มา Hello Hello baby Hello baby Little kitty Hello hello Can I touch you? Can I touch? โอ้โห เขาบอกว่านางเพิ่งผ่าตัดท้องมานะคะ ก็คือจับได้ทุกที่ เออ ไม่อยากให้จับอ๋อ อะไรเนี่ย เธอจะกินแต่ขนมไม่ได้นะเธอ ตายแล้วน้อง อ่า มีงูด้วย ฮัลโหล สูงใช่ไหมเรา ชามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้วยสวยมาก ถ้วยเก๋มาก ก็คือว่า Oh, this is so cool. หอม ไม่ตกอ้า โอ๊ยแมวเป็นของเหลว อ๋อ หลับอีกแล้วอ่ะ ฮะ หลับท่านี้ก็ได้เหรอ มันหมายความว่าอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นแมวหลับท่าคอแข็งขนาดนี้เลยอ่ะ อันนี้คือหลับหรือเปล่าอะหนู พี่เขาก็คือจะนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ไม่ไปไหน อยู่นี่แหละไม่ไปไหนนะคะ หันมาบ้างสิ นั่งเป็นอนุสาวรีย์เลย เฮ้ย หันมาบ้างเลย ปีนไปนู่นแล้วนะ แมวเป็นคนขี้ปีน แมวชอบปีน Hello little one. พี่เขาเป็นพระเอก MV อยู่ น่ารัก จ้องมองวิว We are friends now, right? Huh? Little baby? We are friends? Right? Oh, you just love the camera. You wanna sleep, right? Oh. Oh, so cute. ง่วงก็ง่วงแต่ก็อยากนอนเอ้ยอยากถ่ายรูป อ๋อ <laughs> อ๋อ ที่นี่เขาห้ามไม่ให้อุ้มแมวนะคะ เพราะฉะนั้นอุ้มไม่ได้นะคะ แล้วก็อุ้มไม่เป็นด้วย อยากเลี้ยงแมวมากเลยอะ ก็คือต้องจ่ายค่าเข้านะคะ 7 ปอนด์ แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มอะไรก็ได้ อีกหญิงก็ซื้อชานะคะ อีก 2.95 ปอนด์ ก็รวมเป็น 9 ปอนด์กว่าๆ แล้วก็ได้เข้ามาดูแมว 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าที่มันอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในเมืองนี้ก็สามารถตามมา อยู่กับแมวได้นะคะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ วันนี้ก็ มาเท่านี้แล้วกันนะคะ พามาเที่ยวดูแมวแล้วก็ชมวิว เดี๋ยวถ่ายวิวเพิ่มให้ดูนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย